Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn sơn gió xa trong mà mới tối sợ vậy nhảy <Nhạc> phía trên nó có nữa á có nữa cái á nhưng mà cho nó cho mà à không mà mình biết không mà này เกี่ยงขนมกรกอบขนมกรกอบอยู่ที่บ้านไงอ,อยู่ที่บ้านอะ่ะที่เป็นสีแดงสีเขนะียวน่ะสีเหลืองอ่ะก็ใช่ไงมันอยู่ตรงโน้นไงลูกก็ไปเอามากินสิ่ตน้เหรอใช่เออไปเอามาเลยอยู่บนโต๊ะนั่นนะ่ะบนโต๊ะสูงๆน่ะนั่นที่ในบ้านโน,นะน,น้ไน,น,นไม่ใช่ที้บ้านนี้บ้านโน้อน,น,นอือ ใช่บ้านนี้ตรงโน้นนั่นแหละที่เป็นถุงอ่ะใช่นั่นไงตรงนั้นไงไม่มีหรอ ไหนแล้วเมื่อเช้านี้แม่ยังเห็นอยู่นี่เลยอ่ะเมื่อเช้าเหรอเมื่อเช้าแม่ยังเห็นอยู่นี่เลยอ่ะเมืม่อดี๋ยวแม่ไปถามตายก่อนเราพี่เอ,อี้ยวถึงเมื่กำลัก่อนได้หแน่ไม่ไปน้องตายละให้ตายปุบปับเดี๋ยว เนี่ยก็ปอโเอ๊แสงต้องทำขนมอ่ะต้องนม้องชิปอตอ่ะขนมขนนอะนโอ้ไอ้ท่านกินอะอกูแสงตาบอกว่าอยากกินแล้วโอ้สหมุกรอพี่อี้อยากกินก็ได้ พี่อิซเเลยพี่อิซเตาก็นะโดนแน่โดนแน่โดนแน่พี่ติงให้นอนเลยไปเก็บกิ๊บพี่อีกขึ้นข้างบนเก็บกระดาษขาวๆนี่ขึ้นข้างบนเออตาบอกว่าอยากกินแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ nè cho cho nó mỏm bao cho tưởng cái no à nó ôi nhà có cho có chín nọ rồi cho có chia ít hơn mẹ hai em cho có chia ít vô bạn 我打啦。现在不会操作，没事。那小点拿来，拿来，你我摸你个海了。 看片。一起打雪的，我就没等了，那个这么好找。

你头天，头天，我摸着骨头就摸着了，是吗？你主要别拿我弄啊，你头天，你头天该打就打。 ดอกยังที่ฉันตตอยู่นีร่าจร์โคโค่ะโคโค่ะตรนนี้อเจอโคโจะกงเนาะม่เากดอกเงเด้เนาะันก็มับมาจงเนาะอเไเ้าเนี่ยดโอ้เ้าเจ้าเนาเจหขอได้หมจ้าก็รู้ตุกขอดายาเนาะ

thì số lắm có sao ừ, là em cái cá này em cái em các cái rồi thì cũng mất môi trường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  nè nó hào, cái <laughs> ใช้เนี่ยฮะเดี๋ยวใช้เนีตุ้นดอกใช้เนี่ยจีหลอกจีกอลองตุ้นดอตัวนึงเดี๋ยวใช้ย่าตอนใช้จีหม้อีก้าเราไย่อตัวเราสังหม้อ่ะเราตัวสีจ้าหม้อ่ะโอ้โล

lọc cái học được nhà trăm cho con. Xin một chuẩn chín trăm chín chuẩn bốn nghìn chín nhá chín lấy bốn nghìn chín trăm chín nhau bốn nghìn chín trăm chín mươi bỏ ừ. nghìn cơ trăm

เอ็นกโมงแล้วคอนย์ตชดนเดวคอนย์ีเจเ้าใช่ไมเย๋งเ้าเราไปดใช้หโล่เกน่งเจาลัวแรงแทนเจาลัจอ

起来，起来，起来！站起来，起来！